พายมาตั้งไกล นี่ก็จะออกมาตกน้ำลึกเลย น้ำแรงยังก็ไม่รู้ เห็นน้ำมันหน้าน้ำมันนิ่งๆอยู่ ก็เลยลองมาตกดูเดี๋ยวก็รู้ ทิ้งทุ่นก่อน บางครั้งก็งงกับน้ำเหมือนกันแหละ แต่ละปีมันเริ่มจะไม่ค่อยปกติแล้วน้ำ แต่ก่อนนี้ดูค่ำได้นะเดี๋ยวนี้ดูไม่ได้ละ แต่ก่อนนี้ดู8 ค่ำ 14 ค่ำ มันเพี้ยนไปหมดละ ก็ใช้ไส้เดือน เฮ้ยไส้เดือนไปไหนหมดวะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องไปหาใหม่ละ หมด หามาทิ้งก็ ตกได้2 วัน 2 วัน 3 วันถ้ากุ้งไม่ค่อยกินก็อยู่3 วัน 4 วันละ ถ้ากุ้งกินดีๆวันเดียวก็หมดแล้ว ลึกมากอ่ะ มีตัวเปล่าไม่รู้เช้าอย่างนี้ 7 โมงกว่า ไม่รู้ว่าน้ำจะขึ้นหรือจะลงเพราะไม่รู้น้ำเลยนะแต่เนี่ยมันไหลลงอ่อนๆ แต่น้ำในบ้านในคลองมัน เหมือนจะมันขยับขึ้นหรือไง กินแล้วอ้าวหลุด รีบไปหน่อย กุ้งช่วงนี้มันลอกคราบด้วยแหละเพราะรู้เลยเพราะว่าได้กุ้งมาในตัวมันใสๆ บางตัวก็ยังนิ่มๆอยู่ กุ้งลอกคราบ มันก็เลยไม่ค่อยกิน เหยื่อหรือกินเบ็ดสักเท่าไหร่ เมื่อวานซืนนี้ มาแล้ว เมื่อวานซืนนี้ ได้ไปโลครึ่ง อันนั้นรอบบ่าย หัวน้ำขึ้นรอบบ่าย วันนี้ก็เลยลองมาดูตอนเช้า นี่ สายสวยนะ เนี่ยกุ้งนางเงี้ย โลละ300โลละ300ถ้าต่างจังหวัด สั่งมานี่ต้องใช้ฟรีซไปนะ ต้องให้ทางขนส่งเขาฟรีซไป ค่าส่งเมื่อวานนี้หลานสาวส่งไปชุมพร ค่าส่ง170กุ้ง300ส่งอีก170ตีสองตีถ้า มันเกิน170มาเพราะว่ามันค่าลังอีก ยังไม่ได้ถามรายละเอียดหลานเลยว่าค่าลังที่เขา คิดรวมหมดหรือยัง แล้วต้องมีน้ำแข็งโปะบนโปะล่างไปอีกหน่อย ไอ้ลังกล่องโฟมมัน40 บาท ที่ขนส่งนะแต่ถ้าเป็นที่ เราไปซื้อหาซื้อกันเอาเองอ่ะ50 บาท60 บาทแล้วแต่ไม่แน่นอน แต่ที่ขนส่งมัน50 บาท เฮ้ย40 บาทไม่50ขนส่ง40ซื้อเราซื้อเองข้างนอก50 60มีตัวนะเนี่ยมีตัว แต่ก่อนนี้ใช้เบ็ด4 คันนะ ชิงหลิวเนี่ย ตกใช้4 คัน มีอยู่ช่วงหนึ่งกุ้งกินดีมากอ่ะ4 คันยกไม่ได้ยกไม่ทัน ต้องเหลือ3 คัน เพราะบางทีมันมีช่วงนั้นปลาชุมมากปรากฏน่ะ ปรากฏลากเบ็ดหายไปเลย ตามก็ตามไม่เจอ เพราะมันลากแล้วมันกดคันเบ็ดนี่จมหายไปเลยอ่ะ บางทีมันก็ไปมุดหินมุดตอ มุดแขนงไม้ใต้น้ำมันก็เลย ไม่ออก คันเบ็ดมันไม่ขึ้นไง ตัวเล็ก ตัวเล็กหรือตัวพอกินได้ ถ้าตกน้ำลึกๆไม่ต้องไปชั่งมันนะมันไม่เหมือนน้ำนิ่ง น้ำนิ่งหรือกุ้งบ่อต้องชั่งหน่อย หรือชั่งน้ำหนักอะไรนี่มันตกน้ำลึกก็ไม่ต้องชั่ง คือยกก็ยกเลยติดก็ติดเลย แต่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเบ็ดด้วยนะ เนี่ยยกเลยเนี่ยติดมันก็ติดเลยเนี่ย อันนี้กิน เข้าปาก ไส้เดือนหาย น้ำยังไม่แรงยังมีโอกาส ถ้าน้ำแรงนี่ก็ต้องใช้ คันลอกแล้ว มันไหลๆหยุดๆอยู่น้ำเถอะ ไม่ทันได้กิน ไม่ติด อันนี้ติด เพราะบางทีจังหวะมันเพิ่งจะมาเกาะลาก <laughs> ใจร้อนไปยกมัน มายกมันก็ไม่ติดอ่ะ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะติดหนวดติดขาอะไรก็ไม่รู้บางที เนี่ย แต่อันนี้เข้าปากเลย ทีก็ติดหนวดติดขามา กุ้งหรือปลาเนี่ยลากขนาดเนี้ยปลา โถเราไปพันกันนู้นอีกเวรละ เรื่องใหญ่ เจอปรากฏเล่นก็ให้แล้ว เนี่ยบางทีก็ได้ปลากดเนี่ย2ตัว ทีได้ตัวเดียว แต่ตัวเดียวส่วนใหญ่ไม่ค่อยเอาหรอก ถ้าได้2ตัวก็จะเก็บ เอาไป ทำปลาแดดเดียว หรือไม่ก็ไปแกงส้มหน่อไม้ดอง โอ้ตัวสวยด้วย โอ้ เห็นไหม ตัวสวยด้วยต้องรีบวางเดี๋ยวมันดิ้นมาปักขา เดี๋ยวถึงโรงพยาบาลเลยแหละ เมื่อกี้ถ้าดิ้นหลุดมาปักเข่านี่ไม่ต้องเดินกันเลยนะ ร้องไห้ขี้มูกโป่ง ปวดมาก คุมก่อน ร้อน มาอีกแล้ว ตัวสวยด้วย ติดหนวด ปลากดนี่ทำได้หลายอย่างนะ ทำปลาแดดเดียว ทำปลาแดดเดียวนะให้มีรสเค็มหน่อยๆนะอย่าไปเค็มมาก เอาไปตัดหัวแล้วก็แล่ หัวก็ผ่าสองซีก แล้วก็ไปแล่ทำเค็มตากแดดให้แห้งเลยนะให้แห้งมากที่สุดนะ อันนี้ปลามาอีกแล้ว นี่ ใส่น้ำไม่ขึ้นแล้วมั้งเนี่ยน้ำลงอย่างเดียวเลย ปลามาอีกแล้ว ตากอุ้ยหลุดไปแล้ว ดีนะตัวไม่ใหญ่ตัวใหญ่เสียดายแย่เลย ตากแดดให้แห้งให้เต็มที่เลยแล้วก็เวลาจะแกงเทโพอ่ะ เราก็เอาปลาเนี่ยไปแกงเทโพ แต่เวลาทำเค็มตากแห้งต้องเค็มพอประมาณอย่าให้เค็มจัด แกงเทโพแกงกะทิที่ใส่ผักบุ้ง พริกแกงคั่วโอ้อร่อย บางทีก็ได้ถ้าช่วงน้ำเค็มเข้าก็มีพวกปลากุเลาปลาจวด แต่ก็โอกาสมันก็น้อยนะ สมมติน้ำเค็มเข้าสักครึ่งเดือนเงี้ย เข้าใหม่ๆก็ยังไม่มีอะไรอ่ะพออยู่ไปสักอาทิตย์เงี้ยจะมีแล้วเริ่มมีพวกปลาจวดอะไรมันเข้ามา ปลา แล้วก็ปลากุเลา แต่ก็น้อยอ่ะคราวที่แล้วก็ทำคลิปไปปลากุเลา เนี่ยก็เล่นกับมันยาก เพราะน้ำส่วนมากไม่ค่อยปกติ อุ้ย ดึงแรงไปหน่อยหลุดไปแล้ว กุ้ง มาแล้ว ลึกมากนะเนี่ย ดูสาวเนี่ยสาวนานกันน่ะ สาวเอ็นกว่าจะถึง <laughs> ปกติสาว5 ที 10 ทีก็ถึงแล้วโอ้โหไอ้นี่ตัวสวยด้วย ติดนวด ไม่รู้ที่สั่งไปใช้กันเนี่ยเบ็ดตินกุ้งของลุงเหน่งเนี่ยไม่รู้ได้ผลยังไงกันบ้าง อาจจะไม่ได้ผลเพราะว่าคงจะไม่ชำนาญ เนี่ยส่วนใหญ่อะติดหนวดมั่งอะไรมั่ง ปลาอีกแล้ว แต่ตัวเล็ก ไม่อยากได้เลยตัวเล็ก พวกลูกปลากดเขาเรียกปลาอีอุก แต่ตัวที่ได้ไปเมื่อกี้เขาเรียกปลากดแดงกดปากกว้าง ที่เขาเรียกปลากดแดงเพราะว่าหางมันจะแดง นี่ไง อันนี้อีอุก รีบๆปล่อยไปซะ เผลอที่มันจะหลุดมาปักขาเอา โอเคก็ได้ดูกัน ไปอีกหนึ่งคลิป คลิปนี้ก็ขอ พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่ ดูท่าทางแล้วเหมือนแบตมันจะหมด <laughs> โอเคขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน คลิปนี้ก็จะพยายามตัดให้น้อยที่สุด โอเคครับ สวัสดีครับ